เอางี้ไหมล่ะ วันเนี้ยใครแพ้เสียอะไรดี ว่ามา
จะแข่งหรือจะคุยจะคุยหรือจะแข่งถ้าไม่แข่งไม่คุยงั้นเราคุยไม่ต้องแข่ง
อะไรล่ะ
เอารถของพวกนายออกมาเลย
เฮ้ยออกมาสิ
มาสิ
เอาเปล่าอย่างนี้จะปากว่าเฮ้ยอย่างนี้จะปากว่าอะไรไงอะเฮ้ยไงอะไม่บอกไงเฮ้ยไอ้รถวะไอ้รถวะเฮ้ยกูทำที่ไหนรถอะเฮ้ย เฮ้ยใครวะ อะไรอะไรเขาแข่งกันอยู่ เฮ้ยกู
โอ้โห นี่เธอใจเย็นกันหน่อยนะนี่จำครูไม่ได้แล้วใช่ไหมเนี่ย
ครูมาทำไมอะครับ
มาทำไมเหรอมาจัดการพวกเธอไง
เฮ้ย
ฮะ
จัดการอะไร
ตัวเท่าลูกแมวด้วยนะนี่อาจจะแข่งรถตั้งกลุ่มตั้งแก๊งกันแล้วนี่พ่อแม่จะคิดยังไงเนี่ยลูกฮะเขาส่งให้เรียนลูกไม่ใช่มาทำตัวอย่างนี้นี่ครูถามนิดนึงมันคุ้มไหมเนี่ย พอรถล้มไปเนี่ยมันขาแข้งหักปากเปิกแตกเนี่ยทำไงเนี่ยพ่อแม่เดือดร้อนใช่ไหม
ไอ้เจ้า
ว่าไงวะ
ไอ้มึงว่าไอ้พวกนั้นน่ะ มันจะกล้าวัดกับพวกเราเหรอวะ
ไอ้บอลกับไอ้นิกกี้น่ะเหรอ
เฮ้ยถ้ามึงไม่มีแรงพุ่งไปนอนไปไอ้สัตว์ไป
มันเป็นสไตล์แก๊งเราไงมึงแบบจะโหดๆกูก็จะนิ่มๆไอ้พวกสองคนนั้นน่ะ มันไม่กล้า4EVE กับพวกเราหรอก
เฮ้ย อะไรวะ
วัดปะล่ะ
เฮ้ยเก้า เฮ้ยมึงเอาเวลาที่มึงมาเล่นมุกอ่ะมึงเอาไปโมรถดีกว่าไหม
ก็ได้ไอ้พวกนั้นน่ะมันกระจอกไม่ต้องโมเราก็สู้ได้เว้ยเพื่อน
เฮ้ยได้ยินคำว่าไม่กล้าใครบอกว่ากูไม่กล้าปะวะ
ก็พวกมึงไง พวกมึงอ่ะ กล้าวัดกับพวกกูหรือเปล่า
อย่าว่าจะวัดเลยโบสถ์สุเหร่ากูก็ได้ บอสว่าไง
มึงคิดว่า มึงเก่งนะเหรอกูไม่เก่งตั้งแต่เกิดแต่เป็นตัวเปิดตั้งแต่เด็กเว้ย
เอางี้ดีกว่ารถพวกมึงอ่ะพร้อมหรือเปล่า
ถ้าเรื่องความเร็วพวกกูไม่กลัวใครอยู่แล้วเว้ยคำคมเรื่องรถเป็นยังไงบอล
รถไม่มีขับโทรศัพท์ก็เสียข้อดีไม่มีเมียข้อเสียไม่มีตังค์
เฮ้ยเดี๋ยวแล้วมึงไม่ติดอ่างแล้วเหรอวะ
อย่าไม่คม
เป็นไง
เป็นไง
เรื่องความแรงอะพวกกูไม่กลัวใครอยู่แล้วเว้ย
แต่พวกกูเนี่ยไม่มีทางแพ้หรอกเพราะพวกเราคือครอบครัวไหนเรียกพ่อสิลูก
พ่อครับ ไม่ใช่หนัง
ใช่ถ้าเล่นแบบนี้แล้วก็เดี๋ยวมากับกระถางใส่ดอกไม้
อะไรอ่ะ
เจอกัน
เฮ้ย เฮ้ยไป เตรียมรถ
ไอเด็กพวกนี้ วิอ่านเว้นแต่เด็ก เรื่องนี้ ถึงผอ.แน่
ไอ้พวก เดี๋ยวจะได้รู้กันแล้วว่าใคร คือของจริง ใช่ไหมจ๊ะที่รัก
ใช่ค่ะรถพวกมันอะสู้รถพวกเราไม่ได้หรอก
คนนี้คือใครวะ
ที่รักของกูไง
รู้จักเปล่าแวนบอยสกอยเกิร์ล
เฮ้ยถ้ามึงเอาหญิงมาได้เดี๋ยวกูเอามาบ้างที่รัก
นี่แล้ว
อะไรอะที่รักแนะนำตัวสิ
พร้อมมาใกล้1 2 3แกงเรามันแดง
เอางี้ไหมล่ะ วันเนี้ยใครแพ้สีอะไรดี ว่ามา
จะแข่งหรือจะคุยจะคุยหรือจะแข่งถ้าไม่แข่งไม่คุยงั้นเราคุยไม่ต้องแข่ง
อะไรล่ะ
เอารถของพวกนายออกมาเลย
เฮ้ยเอาออกมาสิ
มาสิ
เอาเปล่าอย่างนี้จะปากว่าเฮ้ยอย่างนี้จะปากว่าอะไรไงอะเฮ้ยไงอะไม่บอกไงเฮ้ยไอ้รถวะไอ้รถวะเฮ้ยกูทำที่ไหนรถอะเฮ้ย เฮ้ยใครวะ อะไรอะไรเขาแข่งกันอยู่ เฮ้ยกู
โอ้โห นี่เธอใจเย็นกันหน่อยนะนี่จำครูไม่ได้แล้วใช่ไหมเนี่ย
ครูมาทำไมอะครับ
มาทำไมเหรอมาจัดการพวกเธอไง
เฮ้ย
ฮะ
จัดการอะไร
ตัวเท่าลูกแมวด้วยนะนี่อาจจะแข่งรถตั้งกลุ่มตั้งแก๊งกันแล้วนี่พ่อแม่จะคิดยังไงเนี่ยลูกฮะเขาส่งให้เรียนลูกไม่ใช่มาทำตัวอย่างนี้นี่ครูถามนิดนึงมันคุ้มไหมเนี่ย พอรถล้มไปเนี่ยมันขาแข้งหักปากเปิกแตกเนี่ยทำไงเนี่ยพ่อแม่เดือดร้อนใช่ไหม
ก้าวไม่หักหรอกใช่ปะอย่างน้อยอะไรวะเพื่อน
อย่างน้อยก็มีอาจจะมีปากแตกกันบ้าง
เฮ้ย ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นเอาล่ะเรื่องนี้ครูต้องรายงานท่านผอ.ให้รู้มันไร้สาระลูกเอ้ยเวลาไปทำอย่างอื่นแล้วมันอันตรายด้วย
อันตรายอะไรครับครู
เอาก็แข่งรถไม่อันตรายได้ไงมอเตอร์ไซค์เนี่ยมันเนื้อหุ้มเหล็กลูกมันอันตรายลูก
ผมนี่งงมากเลยครับ
งงอะไร
ครูบอกว่าพวกผมแข่งรถมอเตอร์ไซค์กัน
ก็พวกเธอแข่งมอเตอร์ไซค์ไม่ใช่เหรอลูก
จะบ้าครับครู
ทำไม
พวกผมอะแข่งรถกระดาษ รถกระดาษครับครูนี่
อ้าวไม่ใช่มอไซค์แว้น
ไม่ใช่
ไม่ใช่
อะไรเสียงดังมากเราก็ได้ยินอะไรเป่านกหวีดไปถึงนู่นห้องผมนู่นน่ะ
อ๋อดีครับ
มาสวัสดีเด็กๆอะไรอะครูหามีอะไรเนี่ย
ก็นี่ไงเด็กๆพวกนี้ผมจะบอกว่ามันไร้สาระครับท่านผอ.อะไรมาแข่งรถกันรถกระดกกับรถกระดาษเนี่ยมาเป่ารถกระดาษแข่งกันเอาเวลาไม่ไปทำอย่างอื่นมันไร้สาระท่านผอ.จัดการเลยครับ
ไร้สาระอะไร ครูหาด่าเด็กๆเหรอ
ครับ
ก็เท่ากับด่าผมด้วยนะ
บังอาจไปด่าท่านผอ.ได้ไง
ก็มันด่าผมจังๆแล้วเนี่ยก็เด็กๆก็นัดกับผมมาว่าถ้าเดี๋ยวใครชนะเดี๋ยวเขาจะมาแข่งกับผมเนี่ย ผมเบอร์23เนี่ยเห็นไหม
โอ้ อยู่ยาวอย่างเงี้ย
อยู่ยาวเนี่ย
เดี๋ยวก่อนท่านผอ.ท่านผอ.ก็ร่วมสนุกกับเด็กๆด้วย
อันนี้ครับเป็นโครงการของท่านผอ.ครับเป็นกิจกรรมยามว่างครับ
เฮ้ยผมว่ามันเป็นกิจกรรมที่ดีนะท่านผอ.เด็กๆจะได้มีเวลาที่จะไปทำอย่างอื่นเรื่องไร้สาระมาทำเรื่องแบบดีๆแบบนี้
เดี๋ยวนะครับครูหาครับ มันไม่ไร้สาระเหรอครับครู
มันจะไปไร้สาระอะไรลูกเราก็เอาเวลาเนี้ยอ้าวปลอดภัยป่ะลูกก็รวมกลุ่มรวมนู่นรวมนี่กันทำกิจกรรมขึ้นมาสอนครูพับได้ไหม
เดี๋ยวดูแล้วเดี๋ยวมาเล่นด้วยกันนะ
อย่างนั้นตั้งแก๊งเลยดีกว่า ลงสนามมาเลย
มาเลยรวมๆเลย
มาเลย หนึ่งสอง
ทีละคนมา
ไปค่ะ
ไปไป
นอกสนามไปแล้ว
เฮ้ยแก้ว ก้าวไป โอ้ยเฮีย ตั้งงาน
นักเรียนทุกคนต้องแต่งตัวเรียบร้อย และเป็นนักเรียนไม่ควรมาสาย
เหนื่อยเหน็ดยิ่งกว่าหาเห็ดเป็นครูต้องสอนเด็กๆดูแลจบครบเบ็ดเสร็จย่า